แอมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อิงได้มีกลุ่มของอิงแล้วนะฮะ ชื่อกลุ่มแบร์แบร์ทีมนั่นเอง นี่เลย และก็จะมี store ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อต่างๆมากมาย อิงก็จะผลิตไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ EngBearCH Channel เองนะฮะ วันนี้มาอยู่กับอิงนั่นเอง วันนี้นะฮะ เราจะมาเกาะใหม่กันที่ชื่อว่า Watcher Bay เนาะ กับสัตว์ที่หายากที่สุดก็คือ Sea Bear เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะฮะ นี่ก่อนอื่นเราก็จะต้องเตรียมเรือไปนะฮะ เรือไป let's go เดี๋ยวเราก็จะขับไปเลยนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้า Sea Bear เนี่ยหายากมากๆในเกาะ Watcher Bay เนาะ อ่ะ ตอนนี้กำลังถึงเกาะละ เดี๋ยวเรารีบๆลงแล้วก็รีบๆไปจับไปเลยกัน เหมือนรีบแบบวันเนี้ย <laughs> อ่ะ แล้วก็มาถึงที่จอดแล้วนะฮะ ไปจอดให้เป็นที่ ฟึบ ว้าว เป็นที่มาก ไปแล้วก็วิ่งไปเลยนะฮะ นี่ตามมาคือที่จอดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะมีอยู่2จุดเนาะ ก็คือฝั่งตรงนู้นกับฝั่งตรงนี้เนาะ นี่เลย แล้วก็เดินเข้ามาในป่าเนาะ นี่เลยก็จะเจอกับแอ่งน้ำแอ่งนึงนะ อย่าไปสนใจเลยเพราะว่ามันไม่เจอนะ สิ่งที่จะเจอได้ก็คือนี่เลย เราจะต้องไปที่น้ำตกเนาะ น้ำตกก็จะมีน้ำตกอยู่2จุด ก็จะมีจุดตรงนู้นกับจุดตรงนี้เนาะ ซึ่งจุดตรงนี้นะฮะ จะมีซีแบร์นะฮะ ซึ่งหายากอยู่เหมือนกันนะ นี่เลยลงไปข้างล่างนี่มีคนจับอยู่ประมาณ 2-3 คนนะ เนี่ยจับไปอยู่ตรงเนี้ยซีแบร์ นี่เลยนะฮะ ให้เราแบบกระโดดลงมา มันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะ แล้วให้เราจับซีแบร์ไปเรื่อยๆ อู้เพื่อนทำไมเพื่อนได้ใหญ่จัง โอเค เดี๋ยวเราตกไปด้วยกัน แล้วก็ดูใต้น้ำไปด้วย ก็ได้แต่ปลากากๆนะฮะ ก็อย่าไปจับนะฮะ อย่าไปจับมันนะฮะ หรือใครที่ยังไม่ได้จับก็จับได้เลย หรือใครแบบเก็บสะสมปลาไปเรื่อยก็จับไปเลยนะฮะ คือเจออีปลาหาเนี่ยประมาณ10รอบแล้ว ระหว่างนี้นะฮะ เดี๋ยวอิงก็จะเร่งเวลาเนาะซึ่งอย่างที่บอกนะฮะ ก็คือว่า แบบว่าไอ้พวกตัวที่หายากมากๆเนี่ย คงจะจับนานนะฮะ แต่ที่บอกก็คือมีแค่จุดตรงนี้จุดเดียวเนาะ มันไม่มีจุดอื่นนะครับ สำหรับเกาะที่ชื่อว่า Watcher Bay เนาะ โอ้เจอปลาดีทุกคน อันนี้ปลาที่อิงจับเมื่อกี้นะคะ เป็นปลาระดับ Legendary เนาะ เรียบร้อยได้ Legendary นะฮะ ไป เราเก็บกันต่อ ระหว่างนี้ก็ดูใต้น้ำไป ส่วนปลาตัวนี้นะคะ ก็เป็นปลา Uncommon เนาะ ก็คือแบบปลาแบบไม่ธรรมดา ส่วนไอปลาเนี้ยก็ธรรมดา ธรรมดาเหลือเกิน เจอแม่งได้ทุกครั้งอะ ก็ตั้งฉายาให้กับไอปลา common ตัวนี้ว่าปลาเกียบเนาะ เพราะแบบตัวมันเกียบเกียบดีอะ ตัวมันเล็กๆอะ ได้เหรอวะ เป็นฉายาที่แบบ ไม่ควรตั้งอะ ซึ่งไอซีแบร์เนี่ยนะคะ ก็เป็นปลาที่แบบว่า คือแบบเป็นปลาที่แบบฮามาก คือมันแบบมันเหมือนไม่ใช่ปลาเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าทุกคนเจอก็จะตกใจนะฮะ พออิงเจออิงก็เฮ้ย นี่ใช่ปลาเหรอ อะไรเงี้ย รอไป ชาตินี้ก็รอไปได้
1 hour later.
ใช่ไหมว่าจนตอนเนี้ยเรายืนอยู่คนเดียวแล้วอะ
新しい歌を歌うでしょう。夢の中二人は。
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้วะ โอ้ย แม่เอ้ย นานแล้วเนี่ย 5 นาทีกว่าแล้ว ยังไม่ได้เลย ไอซีฟู้ด ไอซีฟู้ด <laughs> ซีแบร์ ซีฟู้ดเฉย โอ้ย ได้แต่ไอปลาเกียบเนี่ย แม่งเอ้ย ได้ทุกวันเลย ไอปลาเกียบนี้นะคะ ก็ชื่อว่าดีซัสเนาะ ชื่อคล้ายๆกับใน Among Us อะ เฮ้ย เจอปลาดีแล้ว เอ้ย เดี๋ยวก็ผิด นี่ไปกดไอไดอารี่อะ โอ้เมื่อกี้เจอปลาดีไม่ทันอะ เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย เจอแต่ไอปลาเกียบกับปลาบูเนี่ย โอ้ย ปลาเกียบเอ้ย ไปจากทะเลนี้สักทีเถอะ เออ my god โอ้ my god ขอร้องแหละ มาสักทีเฮ้ย อย่าเป็นแกได้ไหมฮะ แกเป็นตัวอะไรเนี่ย โอเค เราเอาต่อแล้วกันฮึบ โอเค มา อุ้ย เจอแต่ไอปลาแคปอีกแล้ว แต่ลองตกให้มันอยู่ใกล้ๆกับตรงน้ำตกเลยแล้วกัน ตรงจุดน้ำตกเลยอะ เฮ้ย ใครมันเอาเส้นสายอะไรมาอยู่แถวนี้วะ เจอแต่ไอปลาแคปนี่แล้วเหรอ เบื่อจริงๆเลยเนี่ยปลาแคปเนี่ย ดูหน้ามันดิ หน้ามันเหมือนมันจะฆ่าใครอะ
A few moments later.
โอ้ย อีปลาบูเอ้ย มึงออกไปเฮ้ย ไม่ใช่ปลาบู ปลาแก๊บ นี่ไงทุกคน เองได้แล้ว นี่ไง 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 โอ้โห กว่าจะได้ น้ำตาจะไหล โอ้โห ได้สักทีอย่าพลาดนะทุกคน นี่ ตำนานซีแบร์นะฮะ ได้สักที แม่เอ้ยได้ยากชิบไปเลย นี่เลยนะฮะ มันก็จะเป็นปลาที่หน้าเป็นหมีนะทุกคน ดูดิ น่ารักอ่ะ น่ารักผสมตลกอ่ะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กนะฮะ แต่อิงจับมาได้ครั้งที่แล้วจะเป็นตัวใหญ่นะฮะ ซึ่งตัวใหญ่เนี่ยจะได้ที่ขายเนี่ยประมาณอยู่ที่ 1,500 ก็แบบว่าน้อยอยู่นะ เป็นแบบเป็นปลาในตำนานที่ราคาน้อยนะ แต่แบบน่าจะเอาไปสะสมที่อควาเรียมได้ เพราะมันสวยนะตัวเนี้ย น่ารักด้วย แบบ แล้วก็แปลกๆด้วย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลองให้กับคนขายดู อันนี้เป็นปลาตัวเล็กเนาะ ไหนเดี๋ยวดูที่ขายซิ 1,200 นะทุกคน 1,200 จำไว้ว่า 1,200 สำหรับมือใหม่ 1,200 นี่ถือเยอะนะ แต่พอแบบไปเรื่อยๆก็ 1,200 หรอ แค่นี้เองอะไรอย่างงี้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อิงบอกก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ไม่เจอปลาอีปลาซีนั่นแหละ sea bear เนาะ นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ อิงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ปลาตัวเนี้ยแม่งเท่ดี ชอบ
疲れた僕にドキドキを見せてよ。心な街を動かすような君の本当の歌聞かせて。心な僕と始めようか。君のその言葉抱きしめて。